คาเซเมโรดุดดุด คาเซเมโรดุดดุดในที่สุดเราก็ทำสำเร็จครับเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีก เอาจนได้ และถ้าหากว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงมันเหลืออีกหนึ่งเกม สุดท้ายของฤดูกาล มูลค่าคือ130ล้านปอนด์ครับการได้แชมป์เพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใน ฤดูกาลหน้าเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ แม้ว่าสกอร์มันจะห่างถึง4ประตูต่อ1นะครับแล้วก็2นัดรวมเนี่ยคือ 7-1 เนอะแต่ความเป็นจริงเอาแค่เกมเมื่อคืนนี้นะไม่มีอะไรง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องราวฮันนีมูนที่มีความสุขโอ้เมสัน MOUNT ซัด2ประตู AMAD เดียโลลงมาเล่นดีเช่นเดียวกับใครรู้ป่ะ ลุคชอโอ้โหโคตรเก่งเลยต้องยอมรับเลยว่ามีชอกับไม่มีเนี่ยทำไม โค้ชหลายคนถึงรอเขาอยู่เขา เข้าขั้น genius นะในการที่แบบอ่านจังหวะ นะครับแต่ว่า70นาทีก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยครับเล่นไม่ดี คือถ้าบินเบามาเต็มทีมนะผมว่ามีโอกาสโดนแบบ 0-2 เนี่ยสูงมากเลยแต่เขาไม่มีนิโก้แล้วก็อียานกี้วิลเลียมนะครับไทรอนมาเชลไปดูในสนามครับบอกว่าตอนที่แมนยูพลิกสถานการณ์กลับมานำ2-1เนี่ยโอ้โหเพื่อนลุมเข้าไป ใน ตรงบริเวณอัฒจันทร์ครับกอดนักเตะคนหนึ่งที่เป็นตัวสำรองบอกว่าคนคนนี้แหละครับ เป็นคนเปลี่ยนเกมแล้วมีโอกาสสูงมากในการออกสตาร์ทรอบชิงชนะเลิศเขาจะเป็นใครนะครับแล้วก็เมสัน MOUNT ครับยิง2ประตูเป็นประตูแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย2ลูกที่เขาทำได้ตลกมากคือยิงเบรนท์ฟอร์ดโดยเฉพาะประตูที่2ครับยิงเกือบครึ่งสนามครับ MOUNT บอกว่า เขาคิดไว้อยู่แล้วครับว่าบอลมันจะกระดอนมาหาเขาแต่แอบตกใจครับตอนที่บอลมันเข้าเท้าซ้ายนะครับเพราะว่าเป็นข้างไม่ถนัดนะครับและวันนี้ครับผมจะด่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรมันแน่นอนหลังเกมเราเข้าชิงครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับมีของมาเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับหลังจากที่เราเข้าชิงนั่นก็คือ hood ของรูเบน อาโมริมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาใหม่กันเพียบเลย น่าจะที่เดียวในเมืองไทยแล้วครับตอนนี้ใครจะมี นะครับบอกเลยว่ามันไม่ได้เปิดขาย public นานสักพักหนึ่งแล้วหลังนี่เป็นไงแค่ hood ข้างหลังอย่างเท่เชิญชมครับอาโมริมใส่ตัวนี้บ่อยที่สุดเลยนะครับมันเป็นตัวที่ผู้จัดการทีมของเรา love มากผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วว่า MEGASTORE จริงๆอ่ะ บังคับระดับผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ได้นะครับว่าเอ้ยเอาไปใส่อาโมริมอ่ะ เอาไปใส่หน่อยโปรโมทเงี้ยไม่ได้นะครับนอกเหนือจากว่าเขาจะไปเดินใน MEGASTORE แล้วแบบ ผมถูกจริตกับตัวเนี้ยเอามาใส่บางครั้งเขาไม่ได้หนาวมากไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตใช่ไหมครับก็จะเห็นได้เลยว่าใส่คุมทีมในสนามเนี่ยเป็น เป็นเหมือนเครื่องแบบประจำตัวของเขาเลยทีเนี้ยโอ้โหทั่วโลก คนอยากได้เยอะมากเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าอโมริมแกเป็นคนหุ่นดีนะครับกล้ามใหญ่มากเลยนะใส่อะไรแล้วก็สวยนะครับแล้วฮู้ดตัวนี้มันก็มีเสน่ห์จริงๆครับคือมันใส่สวยง่ายนะครับ มันสวยเหมือนอะไรรู้ป่ะมันสวยเหมือนตัวทีเชิ้ตแฟชั่นอะที่แบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่ hood นี่มันจะเป็นสามารถที่จะไปคุมนี้ได้เลย นะครับก็ไปต่างประเทศได้หรือว่าคุณจะแบบไปวิ่งข้างนอกเขาใหญ่อะไรแบบเนี้ยชิลเลยผมกะจะใส่ตัวนี้ไปฮ่องกงพาคณะทัวร์ไปดูเกมที่มาเยือนมาเลฮ่องกงนะมาเลคงใส่ไม่ไหวมันน่าจะร้อนไปแต่ว่าใส่ในห้างผมว่าก็ชิลอยู่นะก็ใส่เท่ๆได้นะแบบอากาศแบบไปอยู่ในห้องแอร์อะไรแบบนี้นะครับวันนี้ครับ ที่มาเพิ่มคือรอบที่แล้วไม่มี 2XL ใช่ไหมครับรอบนี้มี 2XL นะครับเป็นไซส์ยุโรปทั้งสิ้นประเด็นคือไม่มี S เดี๋ยวต้องลองถามดูก่อนว่า S Pre-order ได้ไหมแต่ณตอนนี้ที่มีของอยู่ในมือ ของใหม่สดๆซิงๆอย่างนี้ M L XL และ 2XL ไซส์ยุโรปทั้งสิ้นราคาเดิมครับ ยังถูกไปตัวนี้เยอะไอตัวนี้เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ไม่ต้องยอมรับว่ามันบุ หนังเยอะไอ้นี่6499อันนี้ เท่าไหร่3999จัดไปได้เลยครับมี M L XL และ 2XL S ไม่มีครับล็อตนี้ลองถามมาดูว่า สามารถที่จะ pre-order ได้ป่ะใครอยากได้จริงๆก็ทักไลน์เข้ามาที่ตรงนี้ ฮูดบรูเบนอาโมริม บรรยากาศก่อนเกมเมื่อคืนเนี่ยทำให้ผมมองโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นนี้นะครับต่างจากเดิมไปเยอะมากนะครับคือในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเหมือนเป็นรังเหย้าของสมันน้อยอ่ะที่แบบใครก็มาขึ้นนำได้ง่ายๆ feeling ที่แบบ เล่นในบ้านของตัวเองแล้วมีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยืน กอดอกอยู่บนมานั่งเนี่ยแล้วทีมอื่นกลัวเนี่ย fear factor มันไม่มีอีกแล้วนะครับแต่ว่า2นัดที่เล่นในบ้านตั้งแต่แมตช์เจอลียงแล้วก็เมื่อคืนนี้เจอบิลเบาเนี่ย แฟนบอลสร้างบรรยากาศได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งมันเป็นภาพกลางคืนนะ European Night จุดพลุปุงปังปุงปังและสโมสรก็ อนุมัติให้แฟนบอลเนี่ยเอาไอ้ banner ที่เป็น tifo ครับขึ้นตั้งแต่พื้นจนถึงแต่พวกนี้มันมีผลนะฮะ ไม่ต้องไปคิดมากว่าแบบโอ้ยกฎข้อห้ามอะไรรอบที่แล้วคือ never gonna stop ก็ never gonna stop จาก 2-4 กลับมาชนะ 5-4 อ่ะมันหยุดปะล่ะรอบนี้ปิดเป็นความลับตั้งนานครับคำว่า take me home United Road ครับก็คือเอาถ้วยยูโรป้ากลับมาซึ่งคน approve เป็นบรูโน่ผมได้ข่าวว่าบรูโน่อ่ะพูดกับแฟนบอลว่าเขา ไม่มีไอเดีย ในการที่แบบจะทำภาพอะไรเขาไม่ได้เก่งเรื่อง art เรื่องศิลปะแต่ขอให้ ข้อความหรือภาพที่ขึ้นมาแบบนี้ เกี่ยวกับทีมอย่าระบุเป็นรายบุคคล ไม่อย่าไปเอาใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นไม่เอารูปเขาคนเดียวไม่เอาเอาเป็นทีมนะครับโหซึ่งก็สร้างบรรยากาศได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทีนี้พอลงไปเล่นเนี่ย บิลเบาอ่ะเขาขาด4ตัวอย่างที่เรารู้กันก็คือ กองหน้าเขาคนหนึ่งไอ้เจ้าวิเวียนโดนใบแดงนัดที่แล้ว สองพี่น้องวิลเลียมไม่อยู่ ก็ไปสืบมาเขาไม่ได้ปล่อยจอยนะครับแต่ว่า2คนนั้นมันไม่ฟิตจริงๆนะครับก็เลยไม่ได้เอามาไม่ได้เขาเอามาแล้วเพราะว่า ตอนที่ยิงนำ 1-0 เนี่ยยังเอาอยู่เลยถูกไหมฮะไอ้เจ้าลิกิเซอร์ยิงตู้มเนี่ยยังหันไปแบบ บอกแฟนบอลทีมเยือนบินเบามันก็มาเยอะนะ ให้ช่วยกันเชียร์เพราะว่ามันก็อีกลูกหนึ่งมันก็มีสิทธิ์ เป็นไม่ได้ใช่ป่ะฟุตบอลมัน3ประตูใช่ไหมครับส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยทีมมันเดาง่าย เพราะว่า คาเซเมโร่ได้ลงสนามอยู่แล้วคู่กับอูกาเต้แล้วก็เอาบรูโน่ไปเล่นแดนบน นะครับ คืออโมริมเนี่ยน่าเสียดายมากที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ใช้งานคาเซเมโร่เลย10เกม ผมจำได้ว่ามันมีภาพที่เปรียบเทียบเป็นเดอะซันนั่นแหละเอาไปเล่นว่าแบบคาเซเมโร่ภาพก่อนหน้านี้อ้วน และตอนนี้มีซิกแพคผมว่ามุมกล้องนะ คาเซเมโร่ที่ถ้าใครรู้เนี่ยวงในเนี่ยเขาเป็นคนเล่น weight ตลอดเวลาคริสเตียโนโรนัลโดยังบอกเลยว่านอกเหนือจากผมเนี่ย เขาเป็นคนเล่นน้ำหนักเยอะกว่าผมอีกคือสมมติโรนัลโดเล่น weight 85 กิโลไอ้คาเซเมโร่เล่นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่บอกว่าก่อนหน้านี้อ้วนเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับนักฟุตบอลไม่น่าจะปล่อยตัวขนาดนั้นในมุมผมไม่เชื่อมุมกล้องมันมีนะครับแต่ว่าช่วงแรกแมนยูเล่นไม่ได้ฮะ ต่อบอลไปถึงกรอบเขตโทษแป๊บเดียวก็เสียนะครับแล้วก็ฮอยลุนนะครับดาวบอลยาวจากโกจากกองหลังไม่ออกเลยข้ามหัวไปข้ามหัวมาดู สิ้นหวังเหลือเกินนะครับจนโดนนำ1-0นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยทารอนมาเชลที่ไปดูในสนามบอกอโมริมตะโกนบอกให้โอนาน่าเปิดบอลให้เพื่อนโด่งๆเพราะโอนาน่าชอบเปิดบอลออกด้านข้างให้เพื่อนฮะแล้วใช้หลังเท้า แล้วเพื่อจับบอลไม่อยู่เพราะว่ามันเล่นยากก็ให้เปิดบอลให้โด่ง แต่สุดท้ายก็มาโดนนำซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยผมเมื่อคืนผมหัวเสียเขามากเลยไม่แน่ใจทุกคนมองยังไงนะครับ แม็กไกวร์นะครับเขามีนิสัยเสียอยู่ข้อหนึ่งนะครับขอวิจารณ์เลยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปอยู่ในสปอตไลท์แสงจับอะครับเขามักเล่นไม่ดีครับคือเขามัก เหลิงและ act จนเคยตัวนะครับนั่นคือสาเหตุที่เขาโดนถอดปลอกแขนออกนั่นเองครับคือพอเวลา แบบแฟนบอลกำลังจับตามองเขาเป็นกระแสกำลังเล่นดีอ่ะเขาออกบอลยากมาก ครองบอลกับตัวนานซึ่งมันเกินหน้าที่กองหลัง แล้วเมื่อคืนเนี่ยเห็นเลยว่าเพิ่งจะมาเป็นฮีโร่ในเกมเจอริยงทำท่าดีใจแอคมาเลยใช่ไหม โทษทีแม่งจ่ายบอล4รอบพลาด4รอบไอ้บ้าโคตรน่าโมโหเลยแบบ คือมึงจ่ายบอลได้หลอยถ้วยมากอ่ะทั้งที่จริงๆแล้ว คุณภาพของเขาอ่ะ มันดีกว่านี้ถูกป่ะมันทำให้เรารู้เลยแม็กไกวเป็นอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่า4ครั้งแล้วครับ 4-5 ครั้งแล้วหมายถึงในรอบ ตั้งแต่ย้ายมาเลยนะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนอวยจากสื่อมวลชนแฟนบอลเริ่มชมเนี่ยนัดต่อมาพินาศทุกที ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ มันกำลังเล่นดีๆอยู่แล้วเหมือนได้รับคำชมว่าสุดยอดได้9คะแนนนัดต่อมาให้โดนโยนข้ามหัวโดนพักอกเข้ายิงเข้าแบบ อะไรวะมันก็ชอบเป็นแบบเนี้ย คือจ่ายบอลพลาดแล้วพลาดไอ้ลูก 1-0 ก็จ่ายบอลไม่มองตามาตาเรือเลยอ่ะเคลียร์ก็ได้จนตอนหลังเหมือนกับเพิ่งมานึกได้ก็เตะบอลทิ้งใหญ่เลยนะครับซึ่งแบบ เป็นคนจับจดสมัยก่อนจำได้ไหม เขาฉายาคือเสยผม มีปลอกแขนจะต้องแต่งแม่งอยู่นั่นน่ะแล้วก็เสยเข้าไปเสยเข้าไปคือ concentrate มันไปอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ลูกบอลน่ะ นะครับผมเมื่อคืนผมโคตรโมโหมาเลยแบบคิดในใจเดี๋ยวลองดูคะแนนนะว่าคะแนนความสามารถมันเท่าไหร่นะทีเนี้ยพอโดนนำไปก่อนแมนยูไนเต็ดก็เร่ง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 นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าทางฝั่งของบิลเบาก็ลงไปเล่นเกมรับดีนะครับแล้วเรียกได้ว่า70นาทีของ แมนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นไม่ดีเลย เรียกได้ว่าจนกว่าเปลี่ยนตัวพอทาง ลุคชอ AMAD แล้วก็เมสัน MOUNT ลงมาเกมของแมนยูเริ่มกระเตื้องนะครับคนที่โดนถอดออกไปก็คือการนาโช มาสราอุยแล้วก็อูกาเต้มาสราอุยโดนใบเหลืองนัดนี้เล่นไม่ค่อยดีการนาโชมีหลุดเดี่ยวนะครับแล้วก็ เพิ่งจะชมไปก็ฟอร์มการเล่นหลุดอีกแล้วนะครับ แล้วพอลงมาปุ๊บเนี่ยดอกูโดนโยกไปเล่นทางขวาซ้ายเป็นของลุคชอโอ้โหยอมเลยอะลุคชอแม่งเก่งมาก วิสัยทัศน์ในการขึ้นเกมอ่านเกม leading ทุกอย่างแม่งดีหมดคือพอชอลงมากองหน้ามีหวังเลยว่าแบบ แล้ว timing ในการขึ้นเนี่ยผมจะพูดเสมอว่าปีกอ่ะ มันจะเกรงใจลุคชอเพราะว่ามันเป็นนักเตะ senior พอเวลามันขึ้นแล้วมันต้องจ่ายป่ะแต่มองอีกมุมนึงคือ timing เวลาขึ้นมันอ่ะมันเนียนเหมือนกับเวลาเราแบบลากมาปุ๊บเรากำลังจะตันปุ๊บเราเหลือบไปเห็นเราจะเห็นลุคชอฮะเราก็ต้องส่งให้เขานะครับซึ่ง มันดีมากอะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของ AMAD โอ้โห AMAD ดิยาโร่ได้ฟิตเต็มข้อแล้วแบบ ภาษาอังกฤษได้ drive into the space อะวิ่งใส่เข้าหาพื้นที่ จัดการแบ็กซ้ายของแอตเลติกบิลเบาแบบสิ้นเชิงเลยนะครับคือมีเข้ามา2คนเนี่ยแมนยูพลิกกลับมาชนะ4-1เพราะ2คนนี้เลยนะครับลูก1เท่า พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ ลูก1เท่าเป็นเมสัน MOUNT turn ยิงเข้าไปมีแต่คนบอกเหมือนเฟเดริโกมาเคดาใครทันบ้างตอนยุค 2008-2009 นะครับไขว้ปุ๊บแล้วก็ปั่นเข้าไปนะครับกองหลังบิลเบามันทำไปถอยก็ดีเมสัน MOUNT เป็นคนวางเท้ายิงดีอยู่แล้วนะครับลูก 2-1 เป็นคาเซมิโร่โมง จากลูกเตะมุมบรูโน่ assist อีกแล้วนะครับแล้วก็ภรรยากับลูกสาว ที่ผมเอาลงไปคลิปเปิดทัวร์ครับร้องเพลงครับจริงๆสมัยก่อนตอนแรกผมนึกว่าคาเซเมโล is the red จริงๆมันดื้อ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 เหมือนเพลงอ่ะคาเซเมโลดื้อดื้อดื้อคาเซเมโลดื้อดื้อดื้อตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนเป็นคาเซเมโล is the best สุดยอดจริงนะครับแม่ในวัย32 ปียังเก๋านะครับแล้วผมบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารมาก โดนเซอร์จิมเนี่ยบูลลี่ตลอดเวลาว่าค่าตัวเองแพงค่าเหนื่อยก็แพงแต่ว่านอกเหนือจาก value ในสนามแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ย ผมจะไปปักเสื้อคาเซเมโร่เป็นเบอร์18อีกไม่แน่ใจปีหน้าเขาจะไปหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหา เสื้อมาปักวันนั้นที่ ไอ้ MEGASTORE มาส่งมาให้ผมแล้วส่งมาพลาดไม่มีเบอร์พรีเมียร์ลีกผมเซ็งมากเลยนะครับแล้วก็ ภาพที่เขาเดินออกจากสนามแล้วเขาตีมือกับอโมริม มันบ่งบอกทุกอย่างเลย ว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ในทีมแล้วอโมริมเหมือนว่าโอ้ยกูเชื่อใจคนถูกเว้ยโปรตุเกสด้วยกันก่อนหน้านี้มึงคุยภาษาอะไรกันวะไม่ให้ลงเป็น10เกมไอ้บ้านะครับคือ drop นักฟุตบอลแบบนี้แบบหายไปเลยเงี้ยจะใช้ทีมของตัวเองไงที่ไหนได้พอมาซ้อมมันเก่งเว้ยแล้วก็เขาใช้เป็นเกราะคุ้มกันนะฮะก็คือดอกูมัสราอุยอูกาเต้เนี่ย เหมือนเป็นบอดี้การ์ดให้คาเซมิโร่มันต้องอย่างนั้นเพราะว่านักฟุตบอลมันเก่งมันอ่านเกมออก แต่แค่แรงเขาน้อยกว่าวัยรุ่นแรงเขาน้อยกว่าไอ้พวกหนุ่มก็เอาพวกหนุ่มๆเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดไปเล่นสบาย นะครับหลังจากนั้นมันก็3-1 AMAD ก็ลากซึ่งไอ้ดอกูเนี่ยผมบอกเลยอันตรายมากเลยนะเล่นฟุตบอล จินตนาการไม่ได้เลยการโชว์ด่าตลอดเวลานะครับลากขึ้นไปก็จ่ายเสีย ซึ่งจ่ายเวลาจ่ายเบลอมากแบงค์ในหัวเลย ผมนึกถึงทีโอวอลคอตมากคือไปพื้นที่สุดท้ายเสร็จปุ๊บ มีแค่ลูกเดียวที่จ่ายสวยคือจ่ายทะลุช่องให้การโชว์หลุดเดี่ยว นอกนั้นนะเพื่อนอยู่ตรงนี้แม่งจ่ายไปไหนก็ไม่รู้ผมบอกเลยว่าดอกูนี่มันอันตรายมากเลยนะไปซื้อมาซื้อความแข็งแรงแต่ไอเดียในสมองเนี่ยไม่มีเลยไม่มีไอเดียเลยอ่ะ อันตรายจริงๆขนาดไอ้ลูก 3-1 เนี่ยนะมันจ่ายให้ AMAD เดียโลมันจ่ายไม่มีจังหวะเลยนะมันจ่ายแรงไอ้ AMAD เอาไปเล่นต่อจนมาให้ฮอยลุน แปเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเอามือถือครับแฟนบอลอ่ะตอนแรกผมงงเฮ้ยทำไมมันเลียนแบบซาร่าเหรอโมซาร่าไป เซลฟี่ใช่ไหมแต่อันนั้นอ่ะรู้ใช่ไหมว่าเป็นสปอนเซอร์ ของลิเวอร์พูลคือ Google Pixel แต่อันนี้ไม่ใช่ไอ้แฟนบอลที่ อยู่ข้างหลังประตูอ่ะลูกนั้นยิงฝั่งไหนวะ ลูกนั้นยิงฝั่งเซตฟอร์ดเอ็นน่ะยื่นไปให้เอาถ่ายเลยถ่ายเลยนะครับอามัดก็เลยเย้ เป็นภาพนะครับไอ้แฟนบอลมันยังน่าเสียเลยว่ามันจะคืนโทรศัพท์กูวะ <laughs> ก็ตลกดีฮอยลุนก็แบบสะใจเพราะยิงประตูได้หงุดหงิดมานานนะครับจนถึงลูกที่4ลูกที่4เนี่ยเมสัน MOUNT ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมเล็งอยู่แล้วว่าโกจะเตะแป๊กหรือเปล่านะครับบอลมันดันมาเข้าทางถ้าเข้าเมื่อไหร่ just touch and shoot จะจับบอลแล้วยิงเลยนะครับแต่เมสัน MOUNT บอกผมนึกไม่ถึงว่ามันจะเข้าซ้าย นะครับเพราะเป็นข้างไม่ถนัดของเขาแต่ว่าเอาอย่างน้อยเอาให้มันตรงกรอบวะเราเข้าเลยนะครับโหซึ่งอโมริมให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าสิ่งที่ผมดีใจมากเลยไม่ใช่แค่เมสัน MOUNT ยิงประตูได้ครับแต่ผมหันไปมานั่งสำรองแล้วเพื่อนๆทุกคนกระโดดดีใจว่าเมสัน MOUNT ทำได้เพราะทุกคนรู้ว่าเมสัน MOUNT ลำบากมากมาก่อน เขาเก่งแต่เขาต้องผ่าน บททดสอบจากความการบาดเจ็บพอยิงได้2ประตูทุกเพื่อนๆทุกคนกระโดดดีใจนะครับว่าแบบโอ้โหเมสัน MOUNT มันกลับมาแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับส่วนไทรอนมาเชลครับบอกว่าเพื่อนเข้าไปดีใจกับ AMAD ดิยาโลจนทุกคนรู้ดีครับว่าเกมนี้เราชนะได้ต้องขอบคุณ AMAD ทำให้เกมเปลี่ยนนะครับแล้วก็เชียร์กันว่าให้ AMAD เป็นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศนะครับกลายเป็นว่าปีศาจแดงนะครับทะลุมาถึง final เนี่ย14 เกมไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยเฉพาะในรอบน็อกเอาท์ยิงไป19 ประตูแล้วนะครับถือว่า มีความถูกโฉลกกับถ้วยนี้มากๆครับวาสนาอามูริมไม่ธรรมดาผมบอกแล้วนะครับปอสเตโคกรูจะมาเจอเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นมากสเปอร์เหรอโอ้โหดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ย แม้ว่าผมในใจคิดอาจจะไม่จบ 90 นาทีนะในรอบชิงนะไปเตะที่บิลเบาพุธที่ 21 พฤษภาคมนะฮะเป็นอังกฤษ เป็น British Final นะผมมีความมั่นใจมากว่ามาถึงขนาดนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับอ่ะไปดูคะแนนความสามารถกันบ้างนะครับเมื่อคืนโอนาน่าได้ 5 เลยนะครับแม็กไกวได้ 5 จริงๆครับห่วยแตกมากนะครับผมโคตรโมโหเลยผมพูดจริงเมื่อคืนโยโรเล่นดีเติมเกมรุกดีมากครับ แล้วก็มาซาอุยได้ 5 คาเซมิโร่ 7 อุกาเต้ 4 เลยนะครับมีคนบอกโอ้จ่ายบอลมีลูกนึง ได้บอลปุ๊บจ่ายเสียอโมริมแบบโอ้นักข่าวบอกอโมริมบอกก้อนอุกาเต้อยู่บ้านนี้ไม่ได้โดนถอดออกเลยดอกู 5 กานาโช 5บรูโน่ 6 ฮอยลุน 6 แต่สำรองที่ลงมาครับ AMAD 8 เมสัน MOUNT 9 ครับ Man of the Match นะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เอาตัวรอดไปได้นะครับแม้ว่า 70 นาทีไม่เล่นไม่ดีเลยนะครับแต่ว่ามีจังหวะการจบสกอร์แล้วตัวสำรองพอมันลงหายกลับมาครบๆมัน work ผมบอกเลยนั้นนี่ชนะเพราะชอกับ AMAD แค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็คาเซมิโร่อีกตัวก็ได้โอ้นอกนั้นนี่เล่นกันไม่ได้ความเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เมื่อเช้าช่องวงในมีทำเรื่องอาร์เตต้า ผมมองว่าไม่ควรปลด ผู้จัดการทีมคนนี้ของอาร์เซนอลเป็นเพราะอะไรไปดูกันได้ต่อนะครับส่วนของสะสมของเราครับเรามีปล่อยตัว hood ของรูเบนอโมริม เป็นตัวที่หายากมากล็อตที่2แล้วนะครับและล็อตที่2รอบนี้มี 2XL ด้วยนะครับนี่ของใหม่ๆอยู่ตรงนี้ ส่งตรงมาจาก MEGASTORE Old Trafford นะครับ 2XL มีนะครับรอบนี้แต่ว่ารอบนี้ไม่มี S เป็นไซส์ยุโรปอันนี้ของผม M S เป็นไซส์ยุโรปนะฮะถ้าคนไทยก็ลด1ไซส์ก็ได้นะครับมันก็จะได้ไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ M L XL 2XL มีครับรอบนี้ฮะและราคาดีด้วยครับ 3,999 บาท นะครับที่เดียวในเมืองไทยครับผมประกาศเลยแบบนี้ฮะเขาไม่ประกาศไม่เปิดขาย public กันนานแล้วนะครับตัวนี้มีหรือเปล่ามีใครมีส่งโชว์มาได้เลย3999นะครับมีอย่างละ 5-6 ตัวนะครับแล้วก็ใครที่ pre-order ตัวนี้ผมย้ำอีกทีนึงนะว่า ถ้าคุณจะใส่แบบติดกระดุม แบบนี้ นะให้เอาไซส์ไทยนะถ้าใส่ XL ว่าเอา XL แต่ถ้าคุณจะใส่แบบเสื้อกั๊กอย่างนี้ให้ลด1ไซส์ถ้าเคยใส่ L ให้ใส่ M ตัวนี้6499นะครับยังรับเปิดรับ pre-order อยู่นะครับทักเข้ามาได้เลยประมาณนี้ครับแล้วไปดูกันได้ต่อในช่องวงในเรื่องอาร์เซนอลไม่ควรปลดอาร์เตต้า ที่ตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับบ๊ายบาย yes เอ้ยมันก็เป็นซีซั่นที่ แย่ของเราอะนะ